การพูดคุยในขณะคอเตบกำลังขึ้นคุตบะห์เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องห้ามดังนั้นใครเข้ามัสยิดแล้วไม่ต้องไปให้สลามคนอื่นเขา
ถามนิดนึงว่าคนที่มานั่งฟังหรือมาละหมาดร่วมละหมาดจุมอะห์ในวันนั้นเนี่ยเขาควรจะต้องนั่งฟังคุตบะห์ อย่างไร
การฟังคุตบะห์
ครับ
นะครับก็คือต้องนิ่งแค่เราพูดคุย
ครับ
เรานั่งอยู่แล้วก็ข้างๆเนี่ยเขาคุยแค่เราสะกิดเตือนเงียบเราก็ไม่ได้แล้วผลบุญหายแล้ว
อ่า
นะสะกิดเตือนและถ้าเราพูดคุยด้วยล่ะยิ่งไปกันใหญ่แล้วก็ไม่แค่นั้นมันจะมีอีกหะดีษหนึ่งนบีบอกว่าใครที่อาบน้ำละหมาดอย่างดีแล้วก็ไปละหมาดวันศุกร์แล้วก็ฟังคุตบะห์แล้วก็นิ่งเงียบอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้กับเขาศุกร์นี้ถึงศุกร์หน้าแล้วก็เพิ่มอีก3วันและในช่วงท้ายหะดีษเนี่ยนบีบอกว่าวะมันมัสซันฮะซอฟะกอดละกอใครที่ลูบคำก้อนกรวดก็คือละกอก็คือเป็นโมฆะก็คือผลบุญหายเหมือนกัน
ครับ อืม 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 อืม
ดังนั้นโทรศัพท์เหมือนกันไม่ได้คุย
อืม
แต่ว่ามือเขี่ยโทรศัพท์ก็เหมือนกันผลบุญหาย
ตอบไลน์โอ้โหกำลังยุ่งเลย
ตอบไลน์ไม่ได้บอกเพราะฉะนั้นเวลาเข้ามัสยิดละหมาดวันศุกร์เนี่ยเราตัดดุนยาทิ้งเอาเลย
อืม
ก็คือโทรศัพท์เนี่ยปิดไปเลย
อืม
ปิดมีอะไรน่ะละหมาดเสร็จค่อยเปิดถ้าบางทีไม่ได้เล่นไง แต่บางทีเปิดเสียงโทรศัพท์ไว้เปิดเสียงโทรศัพท์ไว้
ลั่นเลย
ละหมาดอยู่คอเตบคุตบะห์อยู่เสียงดังลั่นเลยแต่ถ้าถึงช่วงละหมาดล่ะ
ครับ อืม
กำลังละหมาดอยู่โทรศัพท์ดังของใครก็ไม่รู้มันทำลายความขุชัว
อืม
ของ
อืม
คนอื่นด้วย
ครูชวนนี่คืออะไรครับอาจารย์
ขุชัวก็คือความสำรวมในการละหมาด
อ่า
ดังนั้นที่ดีที่สุดก็คือเข้ามัสยิดก่อนเข้ามัสยิดเนี่ยปิดโทรศัพท์ให้เรียบร้อยเลย
อืม
แล้วก็หลังจากละหมาดวันศุกร์เสร็จอะไรเรียบร้อยค่อยเปิด
อืมอืม
และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเตือนในเรื่องของการฟังคุตบะห์
ครับ
ไม่ต้องให้สลามคนบางคนเนี่ยเข้าไปโอ้โหเจอทักทายให้สลามละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดเสร็จแล้วก็ให้สลามคนข้างๆบางทีผมเคยเจอนะแล้วผมไม่รับด้วย
เดี๋ยวจะหาว่าเราหยิ่งกันหรือเปล่า
พอไม่รับก็หาว่าเรายิงอีกนะเพราะงั้น การพูดคุยในขณะคอเตบกำลังขึ้นคุตบะห์เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องห้ามดังนั้นใครเข้ามัสยิดแล้วไม่ต้องไปให้สลามคนอื่นเขา
อืม ครับก็เป็นเรื่องที่พี่น้องหลายท่านอาจจะไม่รู้บางทีเข้าไปปุ๊บก็มุสลิมเดิมหรือมุสลิมใหม่ก็แล้วแต่เข้าไปก็ไม่รู้คุยข้างนอกกันไม่จบสิ้นแล้วก็จะเข้าไปคุยข้างในกันต่อคงจะแบบว่าติดลมนะอาจารย์
มุสลิมเดิมใช่ ไม่รู้ใช่ บางทีมีกรณีนึงไปมัสยิดแล้วแหละแต่ว่าอยู่ข้างนอกนั่งคุยกันข้างนอก
ครับ อืม
ไม่เข้าไปในตัวมัสยิด
อ่า
พอเขาแต่ พอเขาอิกอมัตถึงจะเข้าไปอันนี้ก็
อันนี้นั่งอยู่ข้างนอกกันเมาส์มอยกันไม่ยอมเข้าไป
นั่งอยู่ข้างนอกกันเมา อะไรก็ กินน้ำชา
กินน้ำชาอยู่ซัดใบจากกันอีกโอ้โห
ไม่ได้
เสร็จปุ๊บพอ พูดเห็นภาพแล้วนะพูดเห็นภาพแล้วพี่น้องหัวเราะใหญ่พอเสร็จปุ๊บเนี่ยจะอีกอมาเนี่ยโอ้โหรีบอาบน้ำละหมาดเลยเพราะยังไม่ได้อาบน้ำละหมาดรีบอาบน้ำละหมาดเลยเพราะคราวนี้จะทำให้อาบน้ำละหมาดมันจะไม่ซ้อมไปด้วยหรือเปล่าอีกอืม
เรารีบ อ๋อ ใช่มันจะไม่พิถีพิถัน
อืม